สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงเพลงหนึ่งให้ฟังนะคะ เสียงไม่ให้นะคะ คือคนเรานะคะ อยากเด่นอยากดังแค่ไหนนะคะ ความสวยความงามมีเท่าไหร่ เมื่อเกิดมาวาสนาไม่นำพา อยากจะเป็นนักร้องก็เป็นไม่ได้ อยากจะเป็นดาราหน้าตาก็ไม่พอจะได้เป็น หุ่นเหินก็ไม่ดีจะได้เป็น นั่นคือวาสนาบารมีบุญนำพาวาสนาส่ง พื้นดวงชะตาที่เราได้เกิดมานี่แหละค่ะ มันได้ส่งเสริมให้สิ่งสิ่งนั้นกับเรานะคะ คนเราทุกคนวาสนาไม่เหมือนกันนะคะ ที่จะนำพาให้แต่ละคนเท่าเทียมกัน เพราะวาสนาของแต่ละคนมันไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะร้องเพลงเพลงหนึ่งให้ฟัง อยากให้รู้ว่าวาสนาของเรามันเป็นแบบไหน ก็คือต้นทุนเสียงเราไม่มี ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ร้องเพลง เพราะให้เพื่อนๆ ให้พี่ๆ ให้น้องๆ ให้ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามฟังว่าสิ่งที่เราร้องเนี่ยมันเพราะ เราก็จะร้องตามธรรมชาติของเรา มีเสียงแค่ไหนก็ร้องแค่นั้น เมื่อมันไม่เพราะวาสนาไม่มี มันก็ไม่ได้เป็นนักร้อง หน้าตาไม่ได้เป็นหน้าตาที่ดี หุ่นก็ไม่ได้หุ่นที่สวย พอที่จะได้มีชื่อเสียงโด่งดังตามวาสนาที่แต่ละคนใฝ่ฝันนั่นแหละค่ะ เมื่อมันไม่มีก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าพอไม่มีแล้วดิ้นทุรนทุรายอยากจะให้มี มันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ เหมือนการที่เราทำงานทำมาหากินนี่แหละค่ะ เมื่อวาสนาเรามันไม่ถึงขนาดที่จะได้นะคะ ครอบครองหรือนะคะ โด่งดังมีชื่อเสียงร่ำรวยรวดเร็วทันใจ วาสนาไม่มีส่ง โหยหาสิ่งนั้นแค่ไหน มันก็มาไม่ถึงเราค่ะ ต้องยอมรับในตัวตนของเราว่าวาสนาเรามีแค่เนี้ยนะคะ เราจะได้ไม่ทุกข์ใจ เราจะได้ไม่ต้องลำบากนะคะ ในการที่จะคิดอยากจะมีโน่นมีนี่นะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันที่เรามีแรงจะทำ ทำสิ่งที่ดีให้กับตัวเรานะคะ ยอมรับในตัวตนของเรา ยอมรับในวาสนาของเรานะคะ ดิ้นรนต่อสู้ เมื่อวันใดวันหนึ่ง เมื่อวาสนาเรามี มันจะมาหาเองโดยไม่ต้องดิ้นรนไขว่คว้าค่ะ เมื่อวาสนามาถึง สิ่งที่เราใฝ่ฝัน สิ่งที่เราอยากได้ ดวงชะตาเราเปิด สิ่งนั้นจะมาหาเราโดยที่เรานะคะ ไม่ต้องดิ้นรนไขว่คว้าให้เกินตัวนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะร้องเพลงให้ฟังเสียงค่ะ เมื่อเสียงไม่มีแล้วอยากจะร้องเพลงเนี่ย มันก็ได้แค่ร้องตามเสียงของเรา คนฟังอาจจะบอก อู้ ไปไกลๆ ก็ได้ แต่ใจเราอยากจะร้องก็ร้องออกไปให้เขาฟังนะคะ ก็คือแค่ร้องในสิ่งที่เราอยากจะร้อง ทำความสุขให้ตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะ อันนี้จะมาร้องเพลง เพลงอีสานพี่น้อง เพลงลาว ลาวค่ะ ลาว ไทยลาวนะคะ เป็นคนไทยโดยกำเนิด แต่เว้าอีสาน เว้าลาวค่ะ เป็นคนลาวว่าง่ายๆ ซะนะคะ ไม่แน่นะคะ บรรพบุรุษอาจจะเป็นนะคะ พี่น้องลาวสมัยก่อนก็คือคนไทยนั่นแหละเนาะนะคะ แต่ว่าก็ได้ อันนั้นก็ไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ ก็มาร้องเพลงเลยดีกว่านะคะ ร้องไม่ได้หรอกค่ะ แต่จดมาอยากจะให้รู้ว่าเมื่อวาสนาไม่มี ดิ้นรนยังไงมันก็ไม่ได้นะคะ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนาเจ้าตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้นสุดสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี เห็นไหมคะ เมื่อเสียงไม่ให้ ร้องยังไงมันก็ไม่เพราะ ก็เหมือนคนเรานี่แหละค่ะ เมื่อวาสนาไม่ดี ทำยังไงอยากจะให้ได้สิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันอันสูงสุด มันก็ไม่ได้ค่ะ พื้นดวงชะตาวาสนาเรามาแค่ไหน ก็ได้แค่นั้น จงทำใจในสิ่งที่เรามี จงพอใจในวาสนาที่เราได้เกิดมา มันมีเท่านี้นะคะ ทำให้ดีที่สุด วันที่เราจะสมหวังในสิ่งที่เราปรารถนา เมื่อวาสนาเรามี เดี๋ยวมันก็มาเองค่ะ แต่ถ้าวาสนาไม่มี ไปไม่ถึง ก็ต้องเข้าใจว่านั่นคือวาสนาของเรานะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ฝากทุกๆ คนนะคะ อย่าน้อยอกน้อยใจในโชควาสนาของตัวเอง ทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ วันดีๆ หากเราทำสิ่งดีๆ ความดีที่เราทำนะคะ จะกลับมาหาเราเองในวันนั้นนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ